ทำไมไอ้คนขายยามันมานานจังพี่บุญกระถินฮัชชอมาแล้วเมื่อกี้มีใครพูดถึงฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์รุ่น2000ไหม
เฮ้ยนี่เองเป็นตำรวจปลอมตัวมาเปล่าวะ
หมายควายว่าไง
ก็สมชายนักเสียบตะเกียบไข่โตปีโป้ใหญ่จังและคนอื่นๆที่กูรู้จักแม่งเป็นสายตำรวจหมดเลย
อ๋อแล้วไงอะฮะ
เพราะฉะนั้นมึงต้องพิสูจน์มาก่อนว่ามึงไม่ใช่ตำรวจ
เฮ้ยไอ้ไข่หำหมาเอ้ยมึงรู้ไหมนี่มันของจากประเทศกาลาแลนด์เลยนะเว้ยของโคตรดีจากแต่ก่อนนะกิโลละ500เดี๋ยวนี้เหลือกิโลละ50แม่งโคตรถูกคนแย่งซื้อกันเยอะชิบหายเลยรู้เปล่าเพราะงั้นรีบเอาเงินมาแล้วเอาของไปได้แล้วไอ้หัวไข่เอ้ย
ก็ได้ว่าบุญยอดไปเอาของมาแล้วตรวจให้แน่ใจด้วยมันของแท้
มีของใหม่ด้วยสนใจป่ะ
ฮะของอะไรวะ
หนังโป๊ของฟุกุดะเอมิเลี่ยมทองพร้อมลายเซ็นน่ะ
ฮะไม่น่าเชื่อมึงหามาได้ยังไงนะมันของโคตรแรงเลยนะแต่ไม่เอาอะบือแล้ว
อย่าตอแหลจะมีได้ไงในเมื่อกูเพิ่งไปยกเขาบ้านมึงมาแล้วแกจะใช้ชีวิตที่เหลือในการชักว่าวกับอีพวกมีไข่ตรงนู้นเหรอ
คนไม่เคยลองไม่เข้าใจหรอก
อ๋อเหรอไม่เข้าใจเหรอแกต่างหากที่ไม่เข้าใจแกเคยลองกับอีฟ้าเหลืองตรงนู้นหรือยังล่ะนั่นน่ะว่าไงจ๊ะ
ยังไม่เคยแต่คืนนี้ไม่รอดกูแน่นอนน่าโดนจริงๆแม่คุณเอ๋ย
อยากได้ทำไมไม่บอกล่ะเพื่อนนั่นน่ะเด็กพี่เองเฮ้ยฝอยทองมันเองเด้ได้ฮะหนูกำลังไปแล้วนะฮะหลบไปอีพวกมีไข่แม่น้องคนนี้เห็นกี่ทีก็ยังแจ่มว่าไหม
เออกูไม่เถียง
ว่าแล้วก่อนส่งให้ขอจัดอีกสักรอบดีไหมนาง
หยุดความคิดสัปดนของมึงเลย
นิดหน่อยเองนะโถเอ้ย
งั้นมึงก็ลองดูไอ้ปิกาจูกูจะยิงหัวมึงแน่เดี๋ยวขอชกอัพแป๊บนึง อุโล โคตรฟินคิมูจิโอเคมึงเป็นสายตำรวจแน่ๆ
ว้าวว้าวว้าวผู้นายพูดบ้าอะไรกันเนี่ยฉันไม่ใช่สายตำรวจซะหน่อยนายคิดไปเองเพื่อนของแกดูแปลกๆนะไหนดูสิเฮ้ยไม่เอาหน้าบุญกระถินนายบอกให้ลูกน้องของนายถอยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเพื่อนฉันเป็นคนขี้กลัวและตกใจได้ง่ายมากนะเฮ้ยไม่เอาหน้าบุญกระถินนายจะยืนดูอยู่แบบนั้นเหรอนายสั่งให้ลูกน้องของนายถอยไปได้แล้วเราทำธุรกิจด้วยกันมาตั้งนานนะฉันไม่หักหนังของนายหรอกเฮ้ยไม่เอาหน้าบุญกระถินตอนนายไปเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งไล่ลุงฉันก็ไปด้วยกับนายนะนายจะสงสัยฉันไม่ได้
วิ่งไล่ลุงเฮียอะไรอย่าเล่นมันเสี่ยงคุกไอ้เฮีย
มันเป็นสายตำรวจแน่ๆหยุดเลยนะไอ้พวกเฮียกูเป็นตำรวจวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้
อ่าฮะกูว่าแล้วไอ้ปิกาจูมึงเล่นกูแล้วกูว่าแล้วมึงต้องเป็นตำรวจโชคชัย
ผมขอโทษครับหัวหน้าแต่ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆเรามาเพื่อจับไอ้พวกนี้ไม่นะโชคชัยบุญกระถินบอกให้ลูกน้องของแกปล่อยโชคชัยเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะยิงแกฉันให้เวลาแก3 วิฉันนับ1 ถึง 3แล้วแกยังไม่บอกลูกน้องแกให้ปล่อยแล้วก็ฉันจะยิงหัวแกให้ทะลุเลย
มึงน่ะสิต้องวางอาวุธอะฮะวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้บุญกระถินฉันตามจับตัวนายมาเป็น10 ปีแล้วแกไม่รอดแน่
เฮ้ยทำดีมากฝอยทองเอาตัวผู้ต้องหาขึ้นมาบนรถเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยแผนกูเกือบ10 ปีเกือบพังเพราะมึงคนเดียวไอ้โชคชัยจำไว้ด้วยนะทีหลังมึงต้องหัดคุมสติให้ดีเวลาอยู่หน้างานนะฮะการที่มึงจะเป็นตำรวจที่ดีได้มึงต้องรู้จักตั้งสติเข้าใจไหมไอ้โชคชัยอย่าหลบตากูแบบนั้นเดี๋ยวกูตบหัวทิ่มเลยนี่เอาล่ะช่างเถอะกลับสน.ดีกว่า
ใช่ไหมจ่าปิกาจูเราตามจับไอ้โง่นี่มาเป็น10 ปีเลยนะเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้ว
โอ้ไม่นะจ่าฝอยทองนายทำแบบนั้นไม่ได้จ่าฝอยทองหยุดสิจ่าฝอย